สนามกีฬาชนโคไทยพร้อมทำตามหลักเกณฑ์ทุกประการนะคะหลังจากที่ศบคนั้นปลดล็อกค่ะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนั้นเป็นผู้ที่กำหนดหลักเกณฑ์การเข้าชมเองนะคะหลังจากที่ปิดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ส่งผลกระทบกับชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเกี่ยวเนื่องหลายแสนคนค่ะ หนึ่งในผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็คือการปิดสนามกีฬาชนโคนานกว่า สี่ เดือนก็สร้างความเดือดร้อนให้กับวงจรกีฬาประเภทนี้มากเพราะว่ามีแรงงานเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการจำนวนมากที่ต้องขาดรายได้ล่าสุดศบคได้มีการปลดล็อกอนุญาตให้เปิดสนามชนโคแล้วนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดเป็นผู้พิจารณากำหนดหลักเกณฑ์การเข้าชม นายชาคริตรองสวัสดิ์นายกสมาคมกีฬาชนโคไทยบอกว่าสนามกีฬาชนโคทุกแห่งพร้อมทำตามหลักเกณฑ์ที่ศบค หรือผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้กำหนดส่วนทางสนามเองได้มีการพูดคุยร่วมกันเพื่อป้องกันและก็สร้างความมั่นใจด้วยการควบคุมให้ผู้เข้าสนามทุกคนนั้นต้องเคร่งครัดในการสวมหน้ากากอนามัยใช้เจลล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิและกำหนดผู้เข้าชมครั้งละไม่เกินห้าร้อยคนต่อรอบแม้จะมีความเสี่ยงน้อย เนื่องจากอยู่ในที่โล่งและอากาศร้อนพร้อมกับขอขอบคุณศบคที่เล็งเห็นความสำคัญเนื่องจากกีฬาประเภทนี้มีความหลากหลายอาชีพที่เกี่ยวเนื่องค่ะการปิดสนามตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาจึงได้ส่งผลกระทบกับชาวบ้านไม่ต่ำกว่า สามแสน ถึง ห้าแสน คนค่ะ